อบตัวค่ะ
เห็นไหมถ้าไม่ใส่ก่อนมันจะใส่ไม่ได้มันร้อน มันร้อน ตอนนี้กำลังต้มยาอบตัวค่ะ
เฮ้ยมันทำไมพ่อไปอย่างนี้เนี่ย กำลังตั้งหม้ออบตัวกันนะคะ ก็จะมีสมุนไพรก็จะมีใบมะขาม
เออทำไมใส่ไม่ได้วะ
แล้วก็ ใบสาบเสือ ใบหมี่ ใบมะกรูด ลูกมะกรูดค่ะ
นี่แหละครับเขาบอกว่าถ้านะในเรื่องราวของการที่ในประเทศไทยแล้วเขาบอกว่าสมุนไพรไทยนั้นไม่ธรรมดาครับ ใช้ได้หลากหลายจริงๆและที่นี่ครับบ้านหอมสมุนไพรซึ่งเป็นวิสาหกิจชุมชนบ้านหอมสมุนไพร จังหวัดพิษณุโลกนั้นนะวันนี้กำลังจะอะไรนะเรียกว่ากำลังให้บริการเกี่ยวกับเรื่องของการอบสมุนไพรครับเรื่องราวเป็นอย่างไรนั้นมาดูครับโอ้สนุกสนานเหลือเกินครับ
มั่นใจว่าสมุนไพรไทยนะคะ สามารถที่จะนำไปใช้ประโยชน์ได้หลากหลายค่ะ
ค่ะ ดิฉันมาศึกษาสมุนไพรไทยเพราะเชื่อว่าสมุนไพรไทยอ่ะสามารถที่จะรักษาและดูแลสุขภาพให้ดีขึ้นได้ค่ะ
กำลังรออบตัวค่ะ อันนี้ก็ลองมาดูนะคะ อาจจะแบบว่าเดี๋ยวจะลองเข้าไปอบค่ะ
สวัสดีครับ ผมหมอบนจินนะครับ วันนี้เรามีบริการครับตู้อบครับอบตัวครับผมฟรี แล้วก็จะมีน้ำยาสมุนไพรกำลังพญาเสือโคร่งแก้ปวดเมื่อยครับ ให้ทานฟรี แล้วก็จะมี ยาบำรุงเลือดครับบำรุงโลหิตครับผม ให้ชิมฟรีอีกครับผม
โอ้แม่ดำเนินการมาเริ่มต้นแล้วเริ่มต้นเราก็มันค่อนข้างที่จะยุ่งยากแต่ก็ไม่ซับซ้อนนะเหมือนจะเป็นเรื่องเยอะแต่ก็ไม่มากอย่างนี้กันละครับเขาบอกว่าถ้าจะสร้างกิจกรรมดีๆสร้างในเรื่องของสมุนไพรดีๆแล้วก็ผมขอยืนยันครับว่าสมุนไพรไทยนั้นสามารถจะชี้นำโลกชี้นำประเทศและสร้างรายได้สร้างอาชีพสร้างคุณค่าให้กับประเทศชาติอย่างยิ่งใหญ่จริงๆครับ